สวัสดีนักเรียนม หก นะคะ วิชากระบวนการทำงาน สัปดาห์นี้ยังอยู่ในเรื่องของกลยุทธ์การตลาด ออนไลน์นะคะ ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เราได้พูดไปทั้งหมด กี่ สองกลยุทธ์นะคะ คือ มองช่องทางการขายออนไลน์และปรับคอนเทนต์ ซึ่งเราก็ได้ทำใบงานไปแล้วนะคะ ซึ่ง นักเรียนที่มาเรียนวันนั้นได้ทำส่งครูครบทุกคนนะคะ จะเหลือที่เรียนออนไลน์ที่บ้าน ถ้าไงครูขอให้นักเรียน ตาม งานค้างนะคะ แล้วส่งเข้าไปในอัลบั้มนะคะ มาทบทวนของสัปดาห์ที่แล้วหน่อย ในการมองช่องทางขายออนไลน์เนี่ย ก็คือ เรามองว่าเราจะขายผ่านโซเชียลมีเดีย เว็บไซต์ต่างๆ หรือว่า Marketplace อ่ะอันนี้ก็เป็นช่องทาง คือจะเปิดเพจ เปิดอะไรก็แล้วแต่ หรือจะเปิดหน้าร้านควบคู่ไปด้วยนะคะ ส่วนสัปดาห์ที่แล้วยังพูดถึงเรื่องคอนเทนต์ นะคะ ซึ่งให้เข้ากับสถานการณ์ ซึ่งนักเรียนก็ได้ลองทำได้แล้ว ได้จัดแคมเปญต่างๆไปแล้วเพื่อดึงดูดลูกค้า นะคะ ในสัปดาห์นี้ กลยุทธ์การตลาดออนไลน์ต่อนะคะ จะอยู่ในของ สองหัวข้อเช่นเดียวกัน นะ สัปดาห์นี้จะอยู่ในเรื่องของการรู้จักกลุ่มเป้าหมายและมุ่งซื้อใจลูกค้านะคะ เรามาดูกลยุทธ์แรกก่อน ในการรู้จักกลุ่มเป้าหมายเนี่ย เราแบรนด์ของเราเนี่ย ต้องรู้ว่าร้านจะขายสินค้าหรือบริการให้กับใคร กลุ่มลูกค้าประเภทไหนที่จะเป็นผู้จ่าย ซื้อสินค้าเรานะคะ นอกจากว่าเรามองลูกค้าใหม่แล้วสิ่งที่สำคัญคือการรักษาฐานลูกค้าเดิมเอาไว้ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยคือคนที่กลับมาซื้อสินค้าของเรา นะคะ การสื่อสารกับกลุ่มลูกค้าเก่า แล้วก็มอบสิทธิพิเศษให้กับเขา จึงเป็นสิ่งที่จะช่วยให้ ฐานลูกค้าของเราเนี่ยเหนียวแน่น แล้วก็เพิ่มโอกาสในการพลิกฟื้นเมื่อเจอวิกฤตนะคะ ตัวอย่างเช่น สมมติครูเปิดร้านขายน้ำหอมนะคะ กลุ่มเป้าหมายครูอดีตคือกลุ่มวัยรุ่นแล้วกันนะ แปลว่าฐานเดิมของครูคือกลุ่มวัยรุ่น แต่ครูอยากจะหาลูกค้าใหม่ครูก็จับเป็นวัยทำงานนะคะ แต่ครูก็ยังต้อง เอ่อ เก็บลูกค้าเก่าไว้ โดยการอาจจะมอบสิทธิพิเศษ ให้กับลูกค้าเก่าที่เข้ามารีวิวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้จะเป็นกลยุทธ์ ต่อไปนะคะ เป็นกลยุทธ์ มุ่งซื้อใจลูกค้า ซึ่งสถานการณ์ที่คาดไม่ถึงเนี่ยแบรนด์จะต้องรักษาความน่าเชื่อถือ แล้วก็รับฟังเสียงจากผู้บริโภคให้มากที่สุด ดังนั้นในทุกการสื่อสารที่ออกจากแบรนด์จะต้องมาพร้อมกับความโปร่งใส แล้วก็ความพร้อมที่จะช่วยแก้ไขปัญหาให้แก่ลูกค้าอย่างมีประสิทธิภาพ จะต้องคำนึงถึงความรู้สึกอันอ่อนไหวของลูกค้า นะคะ ซึ่งเป็นการแสดงถึงความจริงใจแล้วก็เข้าใจในสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น ถึงแม้ว่าธุรกิจของเราเนี่ยจะได้รับผลกระทบ แต่การทำแบบนี้จะสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับแบรนด์ของเรานะคะ ตัวอย่างเช่น ถ้าครูจะมุ่งซื้อใจลูกค้าจากการขายน้ำหอม นะครูจะสร้างความน่าเชื่อถือโดยการ เปิดให้เขาได้รีวิวจากทุกกลุ่มนะ แล้วก็พร้อมที่จะรับฟังเสียงของผู้บริโภคว่าเขารีวิวมาว่ายังไง เราต้องยอมรับได้ทั้งในด้านดีแล้วก็ด้านเสีย นะคะ พร้อมถึงนึกถึงความโปร่งใส โปร่งใสในที่นี้คือเอ่อเวลาเรา โฆษณา เราต้องให้ความชัดเจนแก่ลูกค้า โดยพยายามหลีกเลี่ยงการ ให้บอกราคาหลังเพจนะคะ หรือไปตอบทางแชทอย่างเงี้ย ถ้าไงถ้านึกถึงความโปร่งใสนี่เราต้องให้เขาเห็นชัดๆเลยว่าเราขายในราคาเท่านี้นะคะ แล้วก็ จะแสดงถึงความจริงใจได้มากยิ่งขึ้น นะ อันนี้จะเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีกับแบรนด์เรา แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขามีปัญหาอย่างไร เราจะต้องช่วยแก้ปัญหาเขา อย่างเช่น ซื้อน้ำหอมไปแล้ว ใช้แล้วรู้สึกว่ามันหอมไม่ทน อ่า อันนี้เราก็ต้องแก้ปัญหาให้เขาว่าเขาอาจจะ ฉีดน้อยไปไหม หรือว่า ฉีดแล้ว มัน ยังไงมันฟุ้ง อ่า ไม่ได้อยู่กับเสื้อผ้าแนวเนี้ย มันก็เลยไม่ติดทนนะคะ อันนี้คือเป็นแนวทางแก้ปัญหา อันนี้ ครูก็อยากจะฝากไว้ในสองกลยุทธ์ถัดมานะคะ ทีนี้ สัปดาห์นี้นะคะ ครูจะให้นักเรียนทำใบงาน สองจุดสอง ให้นักเรียนเติมคำตอบในตารางสมุด คัดลอกลงสมุดนะคะ ใช้ชื่อร้านเดิมเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เธอตั้งชื่อร้านอะไรไว้ ให้ใช้ชื่อร้านเดิมนะคะ แล้วดูว่ากลุ่มเป้าหมายของเธอคือกลุ่มไหน อย่างเช่นของครูชื่อร้าน น้ำหอมนะ กลุ่มเป้าหมายของครูคือกลุ่ม วัยรุ่น แล้วก็เพิ่มใหม่คือครูจะเอากลุ่ม คนทำงาน ครูก็เขียนกลุ่มวัยรุ่นและกลุ่มทำงาน วิธีซื้อใจลูกค้าก็สร้างความน่าเชื่อถือโดย ยังไงอธิบายไปด้วยนะคะ รับฟังเสียงลูกค้ายังไงอธิบายไปด้วยอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าไงฝากชิ้นงานนี้ไว้แล้วก็ทำส่ง ถ่ายรูปลงในอัลบั้มเดี๋ยวครูจะสร้างไว้ให้ทีหลังนะคะ ขอบคุณค่ะ